เฮ้ยเหงื่อเยอะมาก เฮ้ยต้นไม้ก็ตายหมดเลยเหรอเนี่ย
ทำไมมันไปไม่ได้เนี่ยโอ้โหมันกินน้ำแข็งก่อขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ไหวแล้วอันนี้สะใจเลย
อะไรเนี่ยทำไมรุนแรงขนาดนี้เนี่ยโอ้เต้นจะเป็นหรือเปล่าเนี่ยนะ ลมพัดแรงกันไปแล้ว หนีแต่ก่อน หน้าร้อน ปะทะ หน้าหนาว
คำเตือนคลิปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป เป็นคลิปที่อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
เดินหน้าร้อน
โอ้ย อากาศก็ร้อนร้อนจะเป็นลมอยู่แล้วเนี่ย โอ้ย โอ้ย ร้อน ทำไมร้อนอย่างนี้เนี่ยประเทศไทย โอ้ย โอ้ย เหงื่อเยอะมาก เฮ้ยต้นไม้ก็ตายหมดเลยเหรอเนี่ยโอ้ ร้อนขนาดนี้ โอ้ยสงสารใบไม้ใบหญ้าตายหมดเลยอ่ะ
เดินหน้าหนาว หนาว หนาวมากเลยอ่ะ ดื่มน้ำหน้าร้อน
ดูดน้ำสักหน่อยดีกว่า อืมร้อนๆอย่างนี้ชื่นใจมากเลยอ่ะได้กินน้ำหวานเย็นๆแล้ว สดชื่นมากน้ำแข็งเต็มแก้วเย็นเจี๊ยบ เฮ้ยน้ำแข็ง ละลายหมดแล้วอ่ะอากาศร้อน จนน้ำแข็งละลายหมดเลยอ่ะ ยังไม่ทันถึงบ้านเลยเพิ่งดูได้แค่คำเดียวเอง
ดื่มน้ำหน้าหนาว หิวน้ำมากเลยหนาวตายแล้วเนี่ย กินน้ำกันดีกว่า ใครโทรมา ได้ค่ะพี่นาได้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  โอ๊ย โอ๊ยทำไมน้ำมันกลายเป็นน้ำแข็งงี้เนี่ย โอ้โห เราจะกินไงเนี่ยคราวนี้ อาหารหน้าร้อน
ร้อนขนาดนี้ถ้าเป็นมัชเมลโล่อะคงจะละลายน่าดูเฮ้ยมัชเมลโล่เอามัชเมลโล่มาย่างตากแดดกินดีกว่า นี่อืมมัชเมลโล่ เสียบไปเลย เดี๋ยวถูกความร้อนจากแดดมันก็ละลายเองแหละ เรียบร้อย แค่นี้ก็รอ โอ้โหควันควันเฮ้ย หุย เริ่มร้อนแล้วว่ะเฮ้ยเฮ้ยควัน โอ้ยน่าจะได้แล้วแหละอือหือ กำลังดีเลยกินดีกว่า อือหือ อืมอร่อยมากอากาศร้อนอย่างนี้ก็มีประโยชน์นะเนี่ยแต่ยืนนานๆก็จะเป็นลมแล้วฮะ ไปนั่งข้างในดีกว่า
อาหารหน้าหนาว ไม่กินแล้วไปกินบะหมี่แทนก็ได้ ใส่เครื่องปรุงเพิ่มดีกว่า ไม่ออกอ่ะ ได้ละ เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมแข็งอย่างนี้ล่ะ โอ้โห โอ้โหขนาดนี้เราจะกินไงเนี่ย เฮ้ย ล้างหน้าหน้าร้อน
ล้างมือหน่อย โอ๊ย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  โอ๊ยโอ๊ยร้อนโอ้โห อากาศยังร้อนน้ำก็ยังร้อนอีกเหรอเนี่ยโอ๊ยโอ๊ย
ล้างหน้าหน้าหนาว โอ๊ยสัตตาอะไรของตาเนี่ยโอ๊ยรีบเปิดน้ำก่อนสัตตาหมดแล้วเนี่ย น้ำไหลออกมาเป็นน้ำแข็งเลยเหรอเนี่ย โอ้โห นี่แสดงว่าหนาวมากแน่เลยโอ้ยเดี๋ยวก็แสบตาอยู่ดี โอ้โห เป็นน้ำแข็งเลยเหรอเนี่ย แล้วจะล้างไงหนาวหนาวขนาดนี้ ตากผ้าหน้าร้อน
เฮ้ย แดดร้อนๆก็ต้องตากผ้าอย่างนี้แหละ รับแดดไปเลย โอเค เฮ้ย ผ้าแห้งแล้ว เฮ้ยว้า เสื้อไหมอ่ะแดดแรงมากไม่ตากแล้ว โอ้ย
ตากผ้าหน้าหนาว ผ้ากันดีกว่า หนาวมากเลยเนี่ยอากาศตรงนี้ หนาว เฮ้ยเสื้อแข็งหมดแล้วเนี่ยเป็นเกล็ดน้ำแข็งเลยโอ้โห แข็งขนาดนี้ ปั่นจักรยานหน้าร้อน
แดดร้อนมาก ต้องไปเอาน้ำก่อน ร้อนอย่างเงี้ยไม่ไหวอ่ะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยร้อนร้อนร้ อนโอ๊ย ร้อนร้อนโอ๊ยร้อนจนกางเกงขาดเลยอ่ะ ไม่ไปแล้วเว้ย
ปั่นจักรยานหน้าหนาว ไปตากก็ได้ว่าไปอบดีกว่า โอ้ยแต่ไม่หนาวแน่เลยปั่นจักรยานดีกว่าหนาวเกิน ทำไมมันไปไม่ได้เนี่ยโอ้โหมันกินน้ำแข็งก่อขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่ปั่นก็ได้วะ เดินก็ได้ เที่ยวหน้าร้อน
เฮ้ย กะว่าจะมาเที่ยวทะเลสบายๆแดดก็ร้อนเกินแล้วเนี่ยจัดงานอะไรข้างทะเลเสียงดังมากเปิดเพลงอะไรก็ไม่รู้ ไปทางไหนก็ร้อนอ่ะ แสบผิวอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ผิวไหมอ่ะเฮ้ย รู้งี้ไม่น่ามาเที่ยวทะเลเลยไปเที่ยวห้างดีกว่ามั้ง โอ้ย
เที่ยวหน้าหนาว หนาวหนาวถึงแล้วอะที่นี่แหละดอย ไปตั้งแคมป์กันดีกว่า หนาวๆอย่างนี้ต้องมาเที่ยวกางเต็นท์บนดอยอย่างนี้ โหบรรยากาศดีมาก หนาวเวอร์หนาว ไม่ไหว พอพอพอหนาวหนาวอย่างนี้ก็ต้องนี่เลยบะหมี่ถ้วยร้อน อืม อืม อร่อย แบบ ร้อนลวกคอสะใจ ของีบก่อนก็แล้วกันอิ่มละ อะไรเนี่ยทำไมลมแรงขนาดนี้เนี่ยโอ้เต้นจะเป็นเปล่าด้วยนะ ลมพัดแรงกันไปแล้ว หนีแต่ก่อน อาบน้ำหน้าร้อน
โอ้ย ร้อนจะเป็นลม เฮ้ยไปอาบน้ำดีกว่า โอ้ย มีน้ำสระส่วนตัว เฮ้ยแต่มันยังเย็นไม่พออ่ะ รู้แล้ว นะ เรียบร้อย เย็นชื่นใจแน่นอนโอ้ นี่แหละสดชื่นสะใจ สบายสุดๆอ่ะ ไม่ไหวแล้วอันนี้ไม่สะใจเลย
อาบน้ำหน้าหนาว หนาวมากไม่ยอมอาบเลย อาบก็อาบวะ เฮ้ย เฮ้ยหนาว โอ้ยหนาวมากเลยอะ โอ้ยโอ้ยหนาวหนาว นอน หน้าร้อน
โอ้ย ร้อนมากแอร์ในห้องก็ดันเสีย ง่วงก็ง่วง ทำไงดีเนี่ย ไปนอนข้างนอกบ้านดีไหมวะ นอนข้างนอกบ้านดีกว่า ตรงนี้แหละกำลังดีลมพัดพอดีเลยอ่ะ เฮ้ โอ้ยลมพัดสบายดีมากเลยข้างนอกเนี่ย พอได้นอนหน่อย โอ้เสียงหมาหอนที่ไหนเนี่ย โอ้ยโอ้ยอยู่ไม่ได้แล้วน่ากลัวยอมร้อนถึงกระโดนหมาผีหรอก
นอน หน้าหนาว หนาวจริงป่ะปิดแอร์ก่อนแล้วกัน เฮ้ยผมผ้าดีกว่า หนาวเลยฉันเดียวคงไม่พอแน่เลย ไปเอาเพิ่มดีกว่า มา มันไม่พอต้องเอาอีก มาดูสิว่ามันจะหนาวหรือเปล่า อยู่ในห้องต่อไปไม่ได้แล้วหนาวจะตายต้องหาอะไรร้อนๆกิน